ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิว บ้านนะครับ เป็นบ้าน แถววัดพระฉายนะครับ อันนี้ก็คือเป็น โครงการบ้านใหม่นะครับ ก็คือ ราคาจะอยู่ในช่วงของโปรโมชั่นนะครับ ก็คือราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ แต่ส่วนหลังนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นราคาจะอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ ในบริเวณพื้นที่รอบก็คือ ห้าสิบ ตารางวานะครับ เป็นพื้นที่รอบบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะ พา ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็คือหรือว่าทุกคนนะครับ ที่สนใจเข้ามาดูได้นะครับ ก็จะมารีวิวบริเวณรอบๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ พื้นพื้นที่ของถนนก็ สี่ เมตรนะครับ กว้างนะครับ พื้นที่ เข้าออกได้สะดวกสบายนะครับ ส่วนพื้นที่ รอบข้างๆนะครับ อันนี้ก็คือจะมาดูรอบข้างก่อนนะครับ เป็นพื้นที่เขาเรียกว่ามีถนนตัดผ่านนะครับ มีรถสัญจรนะครับ เป็นชุมชนนะฮะ ก็คือ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ ก็คือ โทรหาผมได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นบ้านใหม่นะครับ นี่เป็นภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกบ้าน ครับ เป็นทรงยุโรปนะครับ เหมาะสำหรับ คู่หนุ่มสาวนะครับ หรือว่าคนที่ทำงานนะครับ ที่สามารถอาจจะอยู่ จากกรุงเทพก็ได้ครับ หรือว่าจากในเมืองของจังหวัดสระบุรีนะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ เพราะว่าระยะทางมันไม่ไกลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบทรงโมเดิร์นนะครับ สำหรับทรงโมเดิร์นหรือว่าราคา หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ ช่วงโปรโมชั่นนี้ก็จะมีบ้านให้เลือกสามแบบนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้นะครับว่าเลือก สามแบบประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ภาพแบบตรงนะครับ ตรงนะครับ แล้วก็ ครับ โครงการก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะเป็นภูเขานะครับ เป็นวิวภูเขานะครับ เป็นวิวภูเขานะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังบ้านก็จะ เป็นลักษณะของ วิวภูเขาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่ในการ ทำ อาจจะเป็นปลูกผักอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับ หรือว่าทำสวนนะฮะ ก็มีพื้นที่ให้กับผู้ที่ สนใจในการทำสวนได้ครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบของ ทรงโมเดิร์นนะครับ ว่าต้องหลังนี้นะแต่หลังนี้ หลังนี้นะครับก็ จองแล้วครับ เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วครับหลังนี้ ก็จะเป็นวิวภูเขานะครับสำหรับ ด้านหลัง นี่เดี๋ยวผมพามาดู แบบ สไตล์โมเดิร์นนะครับมาดูภายในนะครับสไตล์โมเดิร์น อันนี้ก็เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ สำหรับพื้นข้างบนนะครับ พื้นข้างบนก็จะเป็นลักษณะของพื้นสองชั้นนะครับ ถ่ายจากข้างหลังนะครับ จากข้างหลังเลย มุมหน้าบ้าน ตอนถ่ายก็เวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะครับ บรรยากาศก็สดชื่นอยู่เลยครับ เกือบเที่ยงก็บรรยากาศยังสดชื่นอยู่เลยนะครับ นี่เป็นบริเวณโดยรอบนะ คุ้มมากครับราคานี้ ราคานี้คุ้มมากเลยครับ ผมบอกได้เลย นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ จาก ภายในนะครับ ก็คือข้างบนก็จะเป็นสองห้องนอนนะครับ ก็คือจะเล่นระดับ พื้นจากพื้นประมาณ สองจุดห้า นะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกอีกอีกห้องนึงครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเป็นห้องห้องรับแขกได้